โอเคนะครับผม เจอกับผมอีกแล้วนะครับป๋าโทนรถยืม วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องรถนะฮะ มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูฮะ รถผมรถคันนี้เวฟ 110i นะครับ ตัว 2017 ผมก็ยังไม่ทราบเลยครับว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้า แบตเตอรี่ไม่มีมันจะไม่สามารถสตาร์ทได้เลยฮะ จะสตาร์ทตีนหรือ สตาร์ทมือ ก็ช่างนะฮะ ถ้าไม่มีแบตสตาร์ทไม่ได้เลย เมื่อกี้ผมไปซื้อสตอมา ขี่มาอยู่ดีรถดับ แล้วก็สตาร์ทไม่ติดฮะ ใครรู้เป็นเพราะอะไร ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาฮะ เนี่ยครับ ผมก็มาถึงบ้านผมก็ลอง ชาร์จแบตดู อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะฮะ ที่ มันสตาร์ทไม่ได้ นี่ฮะ ผมชาร์จแบตผมก็ชาร์จไปที่ 6 โวลต์นะฮะ เนี่ย ครับ ผมยังไม่รู้สาเหตุเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ที่หลักๆที่คิดได้ก็ คิดว่ามันจะเป็น ที่มัดไฟหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เพราะผมไม่ใช่ช่างฮะ นี่ครับ แต่รถคันนี้มันเคยทำลูก 53 มาฮะ มันยังเป็นลูก 53 แล้วก็ รีแมปกล่องอยู่ฮะ ขี่มาอยู่ดีๆดับกลางอากาศ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์มาด้วยนะครับผม โอเคครับ ก็เห็นสภาพรถแล้วใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นเพราะอะไร ตัวนี้ใครรู้บ้างก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ผมก็ คิดไม่ออกว่ามันเป็นเพราะอะไร ก็ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับผม จะได้แก้ถูกจุด โอเคครับ สวัสดีครับผม